ลดไขมันป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยสมุนไพรที่หาง่ายใกล้ตัวค่ะ หลายคนนะคะ ที่อยากจะลดไขมันนอกจากคุมอาหารออกกำลังกายแล้ว ก็อยากจะได้สมุนไพรที่หาง่ายใกล้ตัวสำหรับดูแลตัวเอง และสมุนไพรดังกล่าวมีอะไรล่ะคะมาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าขมิ้นชัน เป็นสมุนไพรไทยแท้ๆแล้วก็มีประโยชน์มากเลย เป็นไม้ล้มลุกที่นิยมนำมาใช้ปรุงอาหาร แล้วก็เป็นสีผสมอาหาร รวมถึงนำมาใช้ทำเป็นเครื่องสำอางและก็ผงขัดผิว ขมิ้นชันถือเป็นสมุนไพรโบราณของไทยที่มีคุณสมบัติรักษาได้ทั้งภายในร่างกายและภายนอกร่างกาย เช่น แก้อาการท้องอืด อาการเวียนหัว ต้านเชื้อวัณโรค แก้อาการฟกช้ำ สมานแผลสด แผลถลอก แก้น้ำกัดเท้า บรรเทาการปวดไหล่ เชื่อไหมคะ ปัจจุบันขมิ้นชันมีการแปรรูปสำหรับใช้งานหลายรูปแบบ ทั้งแบบผง แบบแคปซูล แบบยาเม็ด แบบยาทาผิวหนัง แบบเครื่องดื่ม จะเลือกรับประทานแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราเองค่ะ นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคท่อน้ำดีอุดตัน โรคนิ่วในถุงน้ำดี หญิงตั้งครรภ์ควรระมัดระวังเกี่ยวกับการรับประทานขมิ้นชัน รวมถึงผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด ยารักษาโรคมะเร็งบางชนิด ปริมาณของยาขมิ้นชัน ที่เราสามารถรับประทานได้ต้องเป็นไปตามที่ระบุไว้นะคะ หรือควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณยาที่เหมาะสมของสุขภาพก่อน ขมิ้นชัน สมุนไพรที่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์หลายด้าน หาซื้อได้ไม่ยาก สีสันสะดุดตา มีสรรพคุณทางยาที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย แต่หลายคนอาจไม่ทราบว่าเหตุใดขมิ้นชันน่ะทำไมเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ สมุนไพรดังกล่าวเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรหรือมีข้อดีอะไรบ้าง ก่อนอื่นพี่ปลานะคะ อยากจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับขมิ้นชันก่อน ขมิ้นชันเป็นไม้ล้มลุก ซึ่งนิยมปลูกในประเทศเขตร้อน แล้วก็เขตอบอุ่น ที่มีความชื้นโดยเฉพาะในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสูงของต้นจะอยู่ที่ประมาณ 50-70 เซนติเมตร มีเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ เนื้อในเหง้ามีสีเหลืองเข้มหรือสีเหลืองส้ม มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ชอบขึ้นในที่ชื้น ใบเดี่ยวมีลักษณะเป็นรูปหอก ส่วนช่อเป็นดอกสีเหลือง ตัวและใบเนี่ยจะแทงออกจากเหง้าใต้ดิน พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าในส่วนของการปรุงอาหารขมิ้นชันนิยมใช้เป็นเครื่องเทศสำหรับแต่งรสและสีผสมอาหาร โดยถูกใช้ทั้งรูปแบบผงและก็แบบเหง้า ซึ่งอาหารที่นิยมใส่ขมิ้นชันได้แก่แกงเหลือง ข้าวหมกไก่ แกงกะหรี่ ขนมเบื้องยวน ไก่ทอด แกงไตปลา มัสตาร์ด เนยมาการีน อีกทั้งใช้ยังทำเป็นเครื่องสำอางหรือเป็นผงขัดผิวได้ด้วยค่ะ โอ้สุดยอดเลย พี่ปลาถึงอยากจะบอกนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวที่เรารู้จักเนี่ยเรารู้ไหมเขามีประโยชน์มากมาย หนึ่งนั้นคือขมิ้นชันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับขมิ้นชันให้มากขึ้นนะคะ ถึงตอนนี้อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเรื่องของขมิ้นชันค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ สรรพคุณของขมิ้นชัน ขมิ้นชันมีสารสำคัญ2กลุ่ม ที่เป็นสารออกฤทธิ์และเป็นยาทางการแพทย์ได้แก่ 1. กลุ่มที่ให้สารเคอร์คูมินอยด์ มีสารออกฤทธิ์หลักคือ สารเคอร์คูมิน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเชื้อจุลชีพ สารแบคทีเรียปรสิต ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งผิวหนัง บำรุงและรักษาตับจากสารพิษ 2. กลุ่มน้ำมันหอมระเหยโมโนเทอร์ปีน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดี อุดมไปด้วยเกลือแร่และวิตามิน ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสขึ้น นอกจากสารทั้งสองกลุ่มนี้แล้ว แพทย์ยังนิยมใช้ผงขมิ้นชัน เป็นส่วนผสมในยารักษาโรคต่างๆ เช่น รักษาโรคข้ออักเสบ ยาลดกรด ยาขับลม ยาแก้ปวดท้อง ยาแก้ท้องอืดหรือท้องเฟ้อ ยาแก้อักเสบ ยาแก้โรคผิวหนัง พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ สรรพคุณทางยาของขมิ้นชันในตำราไทย ขมิ้นชันเป็นอีกหนึ่งในสมุนไพรโบราณที่คนไทยเนี่ยนำมาใช้เป็นยารักษาโรคและอาการเจ็บปวดต่างๆมาอย่างยาวนาน ซึ่งตำรายาไทยเนี่ยมักจะใช้ส่วนเหล้านำมาทำเป็นยารักษา โดยส่วนนี้จะมีรสฝาดหวานเอียน แต่มีสรรพคุณรักษาได้ดี ซึ่งขมิ้นชันเนี่ยในไทยเนี่ยจะแบ่งเป็นส่วนการรักษาอยู่2แบบคือ 1. แบบใช้ภายในร่างกายเช่น ช่วยเจริญอาหารเป็นยาธาตุบำรุง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อาการแน่นหรือจุกเสียดท้อง บรรเทาเวลาปวดประจำเดือน หรือเป็นยารักษาเมื่อประจำเดือนมาไม่ปกติ แก้อาการดีซ่าน แก้อาการวิงเวียนศีรษะ รักษาโรคหวัดลดไข้ แก้เสมหะ ต้านเชื้อวัณโรค แก้อาการท้องเสีย ป้องกันโรคหนองใน เป็นยารักษาเมื่อโรคออกทางปัสสาวะและทวารหนัก ส่วนในแบบที่ใช้ภายนอกร่างกายเช่น ลดอาการฟกช้ำบวม บรรเทาอาการปวดไหล่แขนข้อต่ออาการบวมช้ำ ช่วยสมานแผลสดและแผลถลอก ผสมเป็นยานวดคลายเส้นแก้เคล็ดขัดยอกได้ แก้น้ำกัดเท้า แก้โรคเกี่ยวกับผิวหนัง โรคชันตุ โรคกาดเกลื้อน เป็นผื่นคันเป็นฝี สมานแผลและห้ามเลือดได้ เช่นแผลพุพอง แผลอักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อย ใช้บำรุงรักษาผิวให้ดูดียิ่งขึ้น สรรพคุณที่น่าสนใจอื่นๆของขมิ้นชัน นอกเหนือจากตำรายาไทยแล้ว ประโยชน์จากขมิ้นชันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะยังมีโรคอีกหลายอย่างที่เราจะคาดไม่ถึง และสามารถใช้ในการรักษาด้วยขมิ้นชันได้ แต่ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยอย่าลืมค่ะ สิ่งต่างๆเนี่ยก็มีประโยชน์ แต่เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม เหรียญมีสองด้านเสมอซึ่งพี่ปลาเน้นและย้ำทุกครั้ง การที่เราจะรับประทานอะไรเราต้องดูความเหมาะสมในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องสรรพคุณของขมิ้นชันกับพี่ปลาเลยค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ พี่ปลาบอกแล้วนะคะ การที่เราจะรักษาด้วยขมิ้นชันเนี่ย ประโยชน์ต่างๆก็มีดังนี้ 1. ชะลอและป้องกันโรคพาร์กินสัน โอ้โห โรคที่นี้บางคนเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ 2. ป้องกันและรักษาโรคอัลไซเมอร์ 3. รักษาแผลในกระเพาะอาหาร 4. ออกฤทธิ์ลดไขมันได้ 5. ต้านการเกิดโรคมะเร็งได้อีกหลายชนิด ไม่ใช่แค่โรคมะเร็งผิวหนังเท่านั้น เช่น มะเร็งลำไส้ มะเร็งลำไข่ มะเร็งกระเพาะอาหาร พี่ปลาบอกเลยนะคะ รูปแบบของการรับประทานยาขมิ้นชันในปัจจุบัน โดยในปัจจุบันขมิ้นชันมีการแปรรูปสำหรับการใช้งานในหลายรูปแบบ เช่น แบบเหง้าสด แบบเหง้าแห้ง แบบผง แบบแคปซูล แบบยาเม็ด แบบยาทาผิวหนัง แบบเครื่องดื่มชาขมิ้นชัน แบบสารสกัด หรือแบบเป็นยาใช้ภายนอก ซึ่งการเลือกรับประทานก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราเองว่า เราต้องการบริโภคขมิ้นชันเพื่ออะไร และรูปแบบล่างๆ ก็จะมีวิธีการบริโภคแตกต่างกัน อย่างเช่น รูปแบบรับประทานก็จะต้องกลืนไปทั้งเม็ดหรือทั้งแคปซูล รูปแบบยาผงต้องนำไปผสมน้ำก่อนดื่ม และปริมาณการใช้ก็เป็นไปตามที่ฉลากระบุ รูปแบบยาทาผิวหนัง ส่วนมากยาทาขมิ้นชันมักจะเป็นยาครีม เจล หรือขี้ผึ้ง โดยก่อนใช้ยาคุณควรทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่ต้องการเสียก่อน จากนั้นให้บีบยาลงไปพอประมาณ แล้วทาบางๆให้ยาแผ่ซึมลงไปใต้ผิวหนัง พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าขมิ้นชันเนี่ยก็มีประโยชน์มากมาย ในทางการที่ใช้ยาขมิ้นชันเนี่ยบางทีเขาก็ใช้ในแบบแพทย์แผนโบราณนะคะ ก็เช่นใช้รักษาการท้องเสีย ก็นำผงขมิ้นชันผสมน้ำผึ้งเล็กน้อย ให้ผงจับเป็นก้อน จากนั้นก็ปั้นเป็นยาลูกกลอน แล้วก็รับประทานหลังเวลาอาหาร แล้วก็ก่อนนอนครั้งละ 3-5 เม็ด หรือรับประทานให้ร่างกายได้ปริมาณผงขมิ้นชัน 1 กรัมต่อวัน หรือข้อ 2 ใช้รักษาโรคกลากเกลื้อน ผสมผงขมิ้นกับน้ำ จากนั้นทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อน 2 ครั้งต่อวัน ข้อ 3 ใช้รักษาแมลงสัตว์กัดต่อย ใช้ผงขมิ้นชัน 1 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันหมู 2-3 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นน้ำมันก็กลายเป็นสีเหลือง หลังจากนั้นก็ให้ใช้น้ำมันที่ได้ทาลงที่แผลเลยอีกวิธีหนึ่งคือนำเหง้าขมิ้นชันมาตำจนละเอียด แล้วผสมน้ำสารส้ม หรือดินประสิวเพื่อพอกบริเวณแผลก่อน จากนั้นนำเหง้าชิ้นชันสดที่ตำแล้วมาคั้นใส่น้ำในแผล ข้อควรระวังในการใช้ขมิ้นชัน โดยปกติแล้วขมิ้นชันถือเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัย มักไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เสียหายมากนัก แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้ป่วยหรือผู้ใช้ขมิ้นชันบางราย ที่เกิดอาการข้างเคียงเช่นปวดท้อง คลื่นไส้ เวียนหัวท้องเสีย ดังนั้นเราควรจะใช้ขมิ้นชันตามคำแนะนำหรือปรึกษาแพทย์ นอกจากนี้ยังไม่แนะนำให้รับประทานขมิ้นชันเป็นเวลาติดต่อกันนานๆ แต่ควรเว้นช่วงให้ร่างกายขับสารตกค้างออกจากตับบ้าง แล้วก็ เราต้องดูนะคะว่าการรับประทานขมิ้นชันเนี่ยต้องระมัดระวังในกลุ่มใดบ้าง 1. ผู้ที่แพ้หรือไวต่อการบริโภคขมิ้นชัน 2. ผู้ป่วยโรคท่อน้ำดีอุดตัน 3. หญิงตั้งครรภ์ 4. ผู้ป่วยโรคนิ่วในถุงน้ำดี 5. การใช้ขมิ้นชันร่วมกับยาที่ผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ ข้อ 6 การใช้ขมิ้นชันร่วมกับสารป้องกันไม่ให้เกิดการละลายลิ่มเลือด ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าขมิ้นชัน เขาจะมีประโยชน์มากมาย แต่การใช้เราก็ต้องระมัดระวัง ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish